นาโนเทคโนโลยี
Nanotechnology.
นาโนเทคโนโลยี
Nanotechnology.
นาโนเทคโนโลยี
นาโนเทคโนโลยี
Nanotechnology.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้ครับเป็นเรื่องที่จิ๋วจิ๋วไม่พอจิ๋วจิ๋วมากมากมากก็บอกว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องที่เล็กที่สุดในจักรวาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องนาโน นาโนเนี่ยถ้าบอกเป็นภาษากรีกแปลว่าแคระเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นภาพนะครับถ้าบอกนาโนเนี่ยเท่ากับ หนึ่งส่วนของ พันล้านส่วนคิดวาดภาพออกไหมครับ
อย่างนั้นก็ยัง เล็กขนาดนั้นเนี่ยอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะมาเริ่มที่ไม้บรรทัดดีกว่าค่ะคุณสุริชัยว่าเวลาตอนนี้คนพูดถึงเยอะนะคะนาโนเทคโนโลยีเสื้อนาโนใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืมครับ
iPod นาโนทุกอย่างกลายเป็นนาโนแต่ว่าหน่วยนี้เนี่ยมันเล็กขนาดไหนสมมุติว่าเอาไม้บรรทัดมา
อืม อืม
หนึ่งมิลลิเมตรอันนี้ทุกคนรู้จัก
ครับ
แบ่งออกเป็นพันส่วนนั่นเท่ากับหนึ่งไมโครเมตร
ใช่
เราได้ยินคำไมโครชิปใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นหน่วยไมโครเมตรและถ้าในหนึ่งไมโครเมตร
ครับ อืม
หั่นเข้าไปอีกอีกพันส่วนค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ
เมื่อว่าวาดภาพไม่ได้เลย
หนึ่งนาโนเมตร
หนึ่งนาโนเมตร
เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยสายตาคุณมองไม่เห็นแน่
ไม่ได้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเมื่อมันใช้นาโนเข้ามามันจะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้มนุษย์นั้นเอาไปทำมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้ที่น้อยลงใช้พลังงานน้อยลงและที่สำคัญก็คือว่าให้ความสุขกับมนุษย์มากขึ้นครับ
จริงๆเรื่องของเล็กเนี่ย ถ้าจะว่าไปคือการใช้ของเล็กคือการใช้การใช้ที่ประหยัด ไม่กินไม่กินพลังงาน นะทุกวันนี้เนี่ยเราใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมากเพราะเราใช้ของใหญ่ใช้ของเล็กเนี่ยมันไม่เปลือง มันกินพลังงานน้อยแล้วมันเร็ว นะ ซึ่งผมคิดว่านาโนเทคโนโลยีเป็นศาสตร์ใหม่ ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสังคมยุคใหม่สังคมยุคที่จะต้องรู้จักใช้พลังงานให้น้อยลง